ใกล้วันที่1น้องอุ๋งอิ๋ง สื่ออะไรให้กับเราบ้างแล้วก็ เซอร์ไพรส์ใครยังไงเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่นี่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยลูกสาวนะ เสียงหวัดมาเลยนี่ <coughs> เป็นตั้งแต่เมื่อคืนโอ้โหตอนนี้เริ่มขั้นตัวเลยจะกินวิตามินซีกินอะไรอัดเข้าไปเพื่อให้มันลดนะ เมื่อวานนะครับ น้องอิงก็สื่อถ้าเป็น FC แท้ๆก็จะรู้ว่า น้องสื่ออะไร ก็เมื่อวานก็สนุกสนานเลยไปเล่นที่ โคราชนะเมื่อวาน วันนี้สารคาม โคราชข้างๆวัด หลวงปู่เสือละ ตลาดอะไรนะจำชื่อไม่ได้ คนก็ พอสมควรนะคืนนี้ยิ่งหนักกว่าเดิมอีกบัตร100 เดียวอะคืนนี้ บัตร100 เดียวแล้วมีกลุ่มปิดนะครับ199 112 เอ้ย119กลุ่มปิดคืนนี้ที่สาวน้อย เป็นคืนที่3เพราะมันข้ามไปคืนละมันทั้งหมด6 วัน 6 คืนน่ะ ก็ใกล้วันที่1ก็ต้องมาอัปเดตกันหน่อยว่า น้องหญิงอยู่อะไรดูอะไรใกล้เคียงเดี๋ยวมี คลิปให้ดูพร้อมกับ หลักฐานที่เห็นชัดๆนะก็ อย่าไปเยอะนะเอาแต่พอประมาณ เอาแต่พอหอมปากหอมคอพอมีความสุขเลยครับ พูดถึงคลิปที่แล้วหน่อยคลิปที่แล้วลุงบอกว่าบ้าน น้องอุ๋งอิ๋งหลังเก่า ไปพร้อมกับ แผ่นดินไหว หมายความว่า บ้านถูกรื้อไม่ใช่ถูกแผ่นดินไหวเนาะ ใครสื่อยังไงก็ลุงอุตส่าห์คลิปให้ลงดูแต่หัวมันอาจจะเขียนไปเราไปตีความแบบนั้นได้ต้องขอประทานอภัย <laughs> จะเขียนตรงๆอะไรมันก็ไม่มันนะในโลกโซเชียลมันต้องมีประมาณนี้แหละครับนะเข้าใจหลักการ ลุงไม่ได้ออกตัวอะไรแต่ภาพรวมมันจะเป็นเขียนประมาณนี้ครับ ไปดูได้ช่องข่าวช่องอะไรของเขียนไม่ได้เรียกยอดวิวอะไรพวกเราเข้าไปดูลุงก็พูดถึง การเปลี่ยนแปลงของบ้านลูกสาวเปลี่ยนพร้อมคลิปให้ดูเยอะแยะเลยนะคำพูดจะๆเป็นการ รื้อเพื่อปรับปรุงบ้านใหม่อะไรเงี้ยก็ เข้าใจลุงด้วยเนาะ ไม่ได้หวังอะไรมากมายหรอกถ้าหวังลุงอัดยิ่งกว่านี้อีกอันนี้แค่พอสนุกสนานหยอกล้อกันพอหอมปากหอมคอ <laughs> ก็เมื่อคืนนะครับตอน ก่อนจะกลับบ้านนะ น้องหญิงก็ ไปเซอร์ไพรส์แม่แก้มเนาะ ไม่ได้ทำอะไรหรอก ถือ แบงค์เทาไปเลยให้บนเวทีเลยนะครับให้แม่แก้มกอดหอมกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันสักครู่หนึ่งก็เดินลงมาข้างล่างขณะเดินกลับก็ไปเจอ รถ ของ พระเอกวัดนะน้องก็ไปเจิมให้เหมือนไปเขียนไปเซ็นไปแตะอะไรประมาณนี้แหละ ก็เผื่อเป็น บุญภาวาสนาของใครลุงก็เลยเอาคลิปมาให้ดูนะไปหาดูเนี่ยอยู่ในนี้แหละเดี๋ยวจะลงไว้สักช่วงหนึ่งว่าอะไรประมาณไหน เลขอะไรใกล้เคียงกับอะไรก็ไปดูเอานะเผื่ออย่าไปเชื่อเยอะนะ แล้วแต่บุญของคนบางทีคนไม่เชื่อไปทางโน้นนี้ก็เอาเปี้ยง ถูก นะพอได้กินได้อยู่ นะลุงตอนนี้ไข้เล่นงานหนักมาก <laughs> แต่ก็ต้องทำเพราะกลัวพวกเราคิดถึง นะบางคนก็ไม่คิดถึงมั่ง <laughs> แล้วก็ วันนี้นะครับได้รับโทรศัพท์จาก คุณแม่ท่านหนึ่งนะเป็น คนที่ดูแลสายตาตัวเองแล้วก็ ไปหาหมอไปตัดแว่นสายตาไปเล่าให้หมอฟังว่าประมาณไหนอย่างไรก็เลยบอกว่า หมอไม่แนะนำให้ใช้เลนส์พลาสติก ให้เปลี่ยนซะให้มาใช้เลนส์ที่มันเป็นกระจกอะไรเงี้ย นะกระจกดีๆหน่อยให้มีคุณภาพหน่อยเพราะว่าตอนนี้แสงต่างๆมันเข้าตาเราเยอะแยะมากมายแล้วเราใช้โทรศัพท์นาน ส่วนใหญ่คนไม่ได้ดูทีวีแล้วมาดูโทรศัพท์ยิ่งใกล้ความเข้มแสงยิ่งเยอะนะถ้าเราใช้แว่นทั่วไปแบบนี้มันก็ไม่ได้ถนอมดวงตานะมันได้ชัด ถ้าเป็นเลนส์พลาสติกยิ่งเดี๋ยวก็ลายพักเดียวละ100 กว่าบาทหรือไม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ลายนะ100 กว่าแต่ถ้า ใครต้องการดูแลสายตาตัวเองนะเปลี่ยนมาอันนี้ เห็นไหม มันมีตัวกรองแสงสีฟ้าอย่างดีมันต่างกันเลยเนี่ย นะ ต่างกันมากลุงใช้มา4 ปีแล้วสายตาแจ้ว มองชัดจิ๊กเลยนะครับมองชัดจิ๊กเพียงแต่ให้เรารู้ ค่าเลนส์ของตัวเองแล้วบอกลุงมาก็จะได้ของดีกลับไปตรงเลยเนี่ย มันต่างกันนะอันนี้พลิกยังไงก็ไม่มีอันนี้พลิกแล้วมีเห็นไหม มันมีตัวกรองแสงสีฟ้าอย่างดีอยู่ในตัวนะ199 199นะ199ต้องการเปลี่ยนแปลงได้ที่นี่เลย199ส่ง49 199ส่ง49นะ199บวกส่งอีก49 199บวกส่งอีก49เนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ที่นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่าว่า <coughs> ลูกสาวไปที่ไปจุดรถของ พระเอกวัด นะทะเบียนอะไรอย่างไรไปดูชัดๆแล้วก็ ดูเลยครับ
ไปลงนรกซะเถิดอีแก้ว
หนึ่งสอง เดี๋ยว เพียงก็มาตรงปากอีกเนาะ โอ้ยเพียงนั้น
ถามยังล่ะ
เดือนกุมภาเนี่ยมีจังมือนะ เอา
ง่ายง่ายผู้ใดจะตอบได้เดือนกุมภามีจักมือ
เออ
26 27 28 29 30
มีจังมือ
30 มือ
30 มือ เอาจังซี่
จังไดล่ะ
วันที่ 30 กุมภาพันธ์มาเอามาขอเอา ตัวมันตกลงมา นั่นได้อีหลี เสียเสือเสือเสือ
ครับ ว้าวแม่แก้มโดนเซฟ
ไปไป รถที่วัดไปนี่
เอาแวะอีกแล้วแวะรถพิวัตรอีกแล้ว
สุดยอดไหม บุญไผ่บุญมันโชคใครโชคมันนะ ก็ลุงไม่ได้มามอมเมา ไม่ได้มาบอกว่าแม่นไม่แม่น แล้วแต่บุญวาสนา มีอะไรที่เกี่ยวข้องก็มาเล่ามาบอกแล้วกัน ก็เอาแต่พอประมาณอย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะนะครับ พอมีความสุขเอาคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย